สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในรายวิชาศิลปะนะคะ ในแขนงทัศนศิลป์นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาเรียกสมาธิของนักเรียนทุกคนนะคะ ตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม อ่านักเรียนวันนี้นะคะครูก็จะมีเกมมาให้เล่นก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะ นั่นก็คือเกมอุลตร้าแมนครูจะมีสามท่าให้นักเรียนนะคะ ท่าแรกนะคะได้แต่ท่าอย่างนี้ทำตามนะนักเรียนทุกคน ท่าที่สองนะคะท่าอย่างนี้ ท่าที่สามนะคะท่าอย่างนี้ ถ้าเกิดคุณครูทำท่าไหนตรงกับนักเรียนแปลว่านักเรียนแพ้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูจะเริ่มกับเพื่อนคนแรกก่อนเลยนะ มืออุลตร้าแมน นักเรียนคนที่สองนะคะหนึ่งสองสามอุลตร้าแมน วันนี้นักเรียนแพ้ครูหมดเลยนะคะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่บทเรียนของเรากันนะคะ
เราได้ทำกิจกรรมเรียกสติกันแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเข้าสู่บทเรียนกัน จะมีชื่อเรื่องว่าสิ่งมหัศจรรย์ของดินน้ำมันนะคะ งานปั้นนะคะก็คือการนำเอาวัสดุอุปกรณ์ที่มีความอ่อนนะมาปั้นให้เป็นงานศิลปะที่มีมีสามมิตินะคะ โดยจะแบ่งออกเป็นสามประเภทก็คือนูนต่ำนูนสูงและลอยตัวนะคะ งานปั้นนูนต่ำนะคะก็คือ การปั้นรูปที่ ที่สูงจากพื้นมาเล็กน้อยนะคะ โดยจะมีพื้นรองรับ เอ่อจะเห็นได้แค่ด้านเดียวนะคะ ก็คือด้านหน้าค่ะ ส่วนงานปั้นแบบนูนสูงนะคะ ก็จะเหมือนกับงานปั้นแบบนูนต่ำเลย แต่ว่าจะมีความสูงจากพื้นมากค่ะ แล้วก็จะมองเห็นชัดมากขึ้นมีความลึกนะคะ โดยจะมองเห็นทั้งด้านข้างและด้านหน้าค่ะ ส่วนงานปั้นแบบลอยตัวนะคะ ก็คือจะมองเห็นได้อย่างต่ำนะคะ ก็คือสี่ด้านค่ะ ก็จะมี เช่นนะคะ ก็จะเป็น ภาพภาชนะต่างๆ แล้วก็พระพุทธรูปเป็นต้นค่ะ งานปั้นนะคะจะมีวัสดุแบบธรรมชาติและแบบที่มนุษย์สร้างขึ้น อันนี้แบบธรรมชาติก็จะเป็นแบบดินเหนียว เป็นดินเหนียวที่มีการเกาะตัวได้ดี หาง่ายและประหยัดด้วยนะคะ วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นก็จะมีดินน้ำมันกระดาษ แล้วก็แป้งสาลีนะคะ ดินน้ำมันเราจะ ปั้นสำหรับงานงานปั้นโดยเฉพาะจะมีหลายหลากสีค่ะ ส่วนกระดาษนะเราก็ต้องผสมกับกาวลาเท็กซ์หรือแป้งเปียกให้เข้ากันแล้วค่อยนำมาปั้น ส่วนแป้งสาลีเราก็จะผสมกับน้ำพอประมาณแล้วก็นวดให้เข้านวดให้เข้ากันแล้วก็ค่อยปั้นค่ะ
อย่างแรกนะคะ ให้นักเรียนทุกคนขยำดินน้ำมันของตนเอง เพื่อให้ดินน้ำมันนิ่มขึ้น และง่ายต่อการขึ้นรูปทรงค่ะ ต่อไปให้นักเรียนทุกคนหยิบดินน้ำมันขึ้นมาหนึ่งส่วน ไม่เล็กเกินไปและไม่ใหญ่เกินไป นำมาวางไว้ที่กลางฝ่ามือแล้วปั้นวนค่ะ เราจะได้เป็นรูปวงกลมขึ้นมานั่นเอง รูปทรงต่อไปให้นักเรียนหยิบดินน้ำมันขึ้นมา มาวางไว้ที่กลางฝ่ามือแล้วปั้นเป็นวงกลมเช่นเดิมค่ะ เมื่อได้เป็นวงกลมแล้ว ให้นำมาวางที่กลางฝ่ามือ ถูขึ้นลงขึ้นลงจะได้เป็นรูปวงรีนั่นเองค่ะ ต่อไปให้นักเรียนหยิบดินน้ำมันขึ้นมาหนึ่งส่วน ปั้นเป็นเส้นยาวๆคล้ายเชือก ปั้นให้ได้ยาวที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้เลยนะคะ มาถึงรูปทรงต่อไปให้นักเรียนทุกคนปั้นดินน้ำมันให้เป็นรูปกลมๆค่ะ เมื่อได้เป็นรูปกลมๆแล้ว ให้วางไว้ที่ถาดรองของเรา ทำมือคล้ายจีบกดไว้ที่หัว ลงน้ำหนักให้เท่ากัน และนำมืออีกข้างมาวางที่ฐาน จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ มาถึงรูปทรงสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำดินน้ำมันมาปั้นเป็นวงกลมเช่นเดิมค่ะ เมื่อได้เป็นวงกลมแล้ว ให้วางไว้ที่ถาดรองของเรา ใช้นิ้วหัวแม่มือกดด้านบนเล็กน้อย และปั้นให้เป็นเหลี่ยมด้านข้างทั้งสี่ด้าน และนำขึ้นมาจัดรูปทรงจะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ
ต่อไปนะครับครูเต้ยก็จะเป็นพานักเรียนทำกิจกรรมปั้นดินน้ำมันตามจินตนาการครับครูเต้ยก็จะให้นักเรียนเวลาคนละ เจ็ดถึงสิบ นาที แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยมานำเสนอหน้าห้องชั้นเรียนครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็หมดเวลาทำกิจกรรมกันแล้วนะคะ ไหนมีใครยังไม่เสร็จไหม
เสร็จแล้วครับ
อ่า เสร็จกันหมดแล้วเนาะ ต่อไปครูอยากให้ทุกคนออกมานำเสนอผลงานของตัวเองนะคะ เริ่มจากนักเรียนเต้ย
เดี๋ยว
ทำอะไร
เราจะ อ่านมาอันนี้ค่ะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวในก๋วยเตี๋ยวก็จะมีเส้นมีเครื่องปรุงมีลูกชิ้นไข่ดาวแล้วก็มีผักคนกินเยอะค่ะ
อันนี้คือซูชินะคะ ก็จะมีตะเกียบ ซอส อันนี้ไข่ปลานะคะ อันนี้ไข่ อันนี้แซลมอนค่ะ
จากที่ทุกคนได้นำเสนอไปสวยกันทุกคนเลย เออแล้วรู้ไหมว่าการปั้นดินน้ำมันเนี่ยช่วยบริหารร่างกายของเราส่วนไหนบ้าง
มือ นิ้วมือ
นิ้วมือตามข้อมือต่าง
กล้ามเนื้อมือค่ะ
อ่า อ่าเก่งมาก งั้นวันนี้ครูขอจบคอร์สไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่อาทิตย์หน้า บ๊ายบาย
ๆอ่า
มา